ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ นายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงเทศกาลลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพลตำรวจตรีนเรศ วิสุคนธวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยผอ.รมน หัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปล่อยแถวดังกล่าว พร้อมกับสถานีตำรวจทุกแห่งในสังกัด ร่วมบูรณาการปล่อยโดยผ่านระบบวิดีโอทางไกลผ่านจอภาพ การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในเทศกาลลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภท เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ตลอดช่วงเทศกาลวันลอยกระทง ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วน เข้าร่วมปฏิบัติการรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นาย ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง โรงพยาบาล กองอาสารักษาดินแดน อปพร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครกู้ภัย โดยเน้นความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน อาวุธสงคราม วัตถุระเบิด รวมไปถึงผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง ด้านนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าวให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมปล่อยแถวว่ารัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากออกมาร่วมกิจกรรมซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่ออาชญากรรมปัญหาการจราจรและอันตรายจากการจุดดอกไม้เพลิงพลุและโคมลอยอีกทั้งยังเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข